สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ เอาเมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก้อยเนื้อก้อยมะนาวนั่นเองนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะทุกคน ก็ก่อนอื่นก็ขออภัยถ้าใครไม่ทานเนื้อไม่ทานดิบนะคะ ไปชมวิธีทำกันเลยว่าปุยทำอะไรยังไงบ้าง คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ปุยก็จะทำก้อยมะนาวนะคะ อันนี้เนื้อที่เราปั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุยใช้ปั่นเอานะคะ ปุยก็จะใส่เกลือกับมะนาวสองลูกลงไป แล้วก็จะนี่ค่ะ คั้นให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะเพื่อนๆทิ้งไว้ ปุยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะมาบีบน้ำออกนะคะ น้ำที่ ที่เป็นเนื้อเนี่ยค่ะ ก็บีบออกแล้วเราก็จะไปทำก้อยกัน ทำลาบกันนะคะ ลาบมะนาว ก้อยมะนาวนั่นเองนะคะ เนื้อก็จะมีขาวๆเยอะ เส้นเอ็น เส้นอะไรอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเก็บออกตอนบีบนะคะ ตอนบีบน้ำทิ้งนี่แหละค่ะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะพักไว้นะคะ อันนี้ใส่เกลือกับมะนาวสองลูกนะคะ อีกค่ะทุกคน <coughs> ก็ได้เวลาที่เราจะมาบีบน้ำออกนะคะ ไม่รู้ใครทำเหมือนปุยหรือเปล่าเนาะ เวลาปุยทำก้อยดิบปุยก็จะทำแบบนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะบีบน้ำออกแบบนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กินเนื้อวัวนะคะ ไม่ทานเนื้อวัวไม่ทานดิบ ก็กดข้ามไปเลยนะคะ ไม่ต้องดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนก้อยมะนาวนะคะ ปุยก็จะมีเนื้อสับที่ปุยหมักกับเกลือกับมะนาวแล้วนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ผักก็จะมีต้นหอม ผักชี ปุยก็จะใส่มะนาวเพิ่มอีกนะคะ เพราะชอบเปรี้ยว หอมแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา พริกป่นข้าวคั่วนะคะ มาทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆบีบมะนาวลงไปอีกเลยนะคะ แต่ที่เมืองไทยตามที่ปุยชิมนะคะ ถ้าเป็นก้อยมะนาวหรืออะไรเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ นอกจากจะสั่ง เพราะว่าบ้านเราไม่กินเปรี้ยวมั้งนะคะ แต่ <laughs> เวลาปุยไปสั่งก็มีแต่เออเอาเปรี้ยวๆเลยนะคะ ถ้าเป็นก้อยมะนาวเนาะ นี่ค่ะแล้วปุยก็จะใส่นี่ค่ะพริกป่นเนาะลงไป พริกนี่เผ็ดมาก แล้วก็ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะ เพราะว่า แต่น้ำปลานี้เดี๋ยวก่อนนะคะ เพราะว่าต้องชิมรสชาติก่อน เพราะว่าเราคั้นกับเกลือ เผื่อตัวเนื้อของเรานั้นเค็มนะคะนี่ค่ะ หอมเลยค่ะ ปุยก็ใส่ถุงมือแล้วก็ยำๆแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ วันนี้นึกอยากค่ะ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งกับคนไม่ทานดิบไม่ทานเนื้อนะคะ ไม่ชอบก็กดผ่านเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการรับประทานของแต่ละบุคคลนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวปุยก็จะชิมเลยนะคะ ชิมแบบนี้เลยเผ็ดค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาได้ค่ะ ไม่ไม่เค็ม แต่ใส่ไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะทุกคนปุยก็จะเหลือไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่หยำๆนะคะ คือจะคนๆให้เข้ากันเฉยๆนะคะ เพราะเดี๋ยวผักจะ ไม่สวย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ นี่เห็นไหม น่ากินไหมคะ นี่ค่ะจานจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีผักสลัดนะคะ แล้วแตงกวานะคะ นี่ เราก็ ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาลาบเนื้อก้อยเนื้อที่ เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไป ก็ ใครมีข้าวเหนียวก็เตรียมรอเลยค่ะ หรือใครจะกินเปล่าๆ เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเออบ้านนี้ทำกับข้าวเยอะเนาะ สองคนค่ะ คุณชายก็ชอบกินด้วยนะคะ เพื่อนๆ พี่ไม้ก็ชอบมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราทานแบบ นี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องอุ่นยากเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ โรยด้วย ต้นหอมนิดหน่อย ใครจะมีลูกโดดมีพริกก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก้อยเนื้อก้อยมะนาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันมากินด้วยกันนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขออภัยขออภัยอีกครั้งนะคะ ถ้าใครไม่ทานเนื้อไม่ทานดิบนะคะ ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน